ร่วมปล่อยของโดย Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ รองเท้า Go City Nikon I am a Nikon
เย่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 กลับมารายการปล่อยของต้องสำแดงกันต่อนะครับในช่วงต่อไปนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับเทคนิคการถ่ายรูปพร้อมกับภารกิจสุดสนุกในช่วงปล่อยของ Photography
ช่วงปล่อยของ Photography
สวัสดีครับผมยอดครับ การถ่ายรูปของผมมันเป็นการบันทึกความทรงจำเมื่อเรากลับมาดูอีกครั้งมันก็จะเหมือนการกลับไปยืนที่เก่า ผมไม่ได้เป็นคนถ่ายภาพเก่ง แต่กล้องสมัยนี้มีฟังก์ชันต่างๆ ออกมาช่วยให้เราถ่ายภาพได้ง่ายขึ้น เช่นปกติเวลาเราจะถ่ายรูปคนกระโดด ถ่ายไงก็เบลอตลอด เดี๋ยวนี้กล้องก็มีฟังก์ชันให้เราเลือกกดครั้งเดียวได้รูปสวยๆเลยครับ
มาพบกับภารกิจ Photography
ภารกิจเชียร์ลีดเดอร์ครับพี่
กติกาครับต้องไปหาคนมาใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ได้
ช่วยใส่ชุดนี้ได้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่กล้า
แป๊บเดียวนะพี่นะน่าจะพอดีกับพี่นะผมว่าสวยเนี่ยสีดำทองด้วย
มันเล็กเกินไป
หุ่นพี่ก็โอเคนะครับน่าจะเหมาะน่าจะสวยอยู่ครับ
ไม่กล้า
แป๊บเดียวนะพี่นะ พี่ก็ได้นะครับ
ไม่เอาค่ะเขิน
พี่ไหมครับ
ไป
โอเคขอบคุณมากนะครับครับ
แหม ไม่มีใครกล้าครับ
โทษนะครับพี่อยากถ่ายรูปอะครับแล้วทีนี้อยากให้พี่ใส่ชุดนี้ได้ไหมฮะ ได้ไหม
ให้หนูใส่แทนได้ไหม
ผมว่าพี่ไม่ <laughs> โอเคพี่ดีกว่า
พี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ป่ะครับ
หน้าคุ้นๆใช่ไหม มีหน้าได้ไหมฮะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แม่มาพบเชียร์ลีดเดอร์พอดี ใส่สวยซะด้วยครับ
เยี่ยม
ถ่ายรูปเชียร์ลีดเดอร์ได้สวยแบบนี้ก็รับของรางวัลจากนิคอนไปเลยครับ
ครับ
เอ นี่ การถ่ายรูปผ่านไปครับต่อไปครับเราพบกับโจทย์มันท้าทายครับนี่ฮะครับในช่วงปล่อยของลองสักตั้ง
ช่วงปล่อยของลองสักตั้ง
ภารกิจลองสักตั้งขอท้าทายเกม ตีแม่นเวอร์
กติกาลองสักตั้งครับขอท้าตีลูกฮอกกี้ให้โดนกระป๋อง
เป็นเกมที่ยากนะครับ คือระยะทางมันไกลมากและเป้าหมายก็เล็กด้วยฮะ อ๋อยากครับ โอกาสมีแค่หนเดียว ขนาดตีให้เข้าโกลยังยากเลยครับ
อย่างนี้มันต้องลองสักตั้ง
เราให้มีโอกาสซ้อม ในช่วงซ้อมนี้เฉียดฉิวครับ เล่นจริงจะเป็นอย่างไรได้หรือไม่ ไปครับ ตรงไม่ตรง โอ้โหแม่นจริงๆมีความกล้าและความแม่นยำขนาดนี้ก็รับรองเท้าโกซิตี้ไปเลยครับ
เอาละครับ มาสู่การคัดเลือกฮะน้องแพรต้องเลือกหนึ่งคนที่โดนใจนะฮะ
ค่ะ
เพื่อเข้าชิงทุนการศึกษา 10,000 บาทกับโรงเรียนครับ
โอ้โห
นะฮะและเกมนี้ครับมีชื่อเกมว่าร้องอย่างโดน
ยิ่งใหญ่
ทั้งหมดต้องร้องเพลงให้ดีให้โดน แพรวคณิตกุลคัดคนถูกใจเข้ารอบคนเดียวเท่านั้น
มาเลยครับน้องใหม่ วันนี้นะครับต้องบอกครับว่าน้องใหม่นั้น ไม่ได้มีแค่เพื่อนๆในโรงเรียนมาเชียร์นะครับ มีคุณพ่อคุณแม่นำป้ายไฟมาด้วยนะครับผมอยู่ทางด้านนู้นขอเสียงปรบมือกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะฮะ โอ้โห
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางกับที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงนำไปจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
แม่ ค่อนข้างเป็นเพลงที่บีทค่อนข้างเร็วนะคำค่อนข้างรัวเลย
โอ้เสียงดีนะ ใช่ เสียงเขาดีนะเนี่ย
นะฮะ โอเคนะ
เออ
อ่ะเพลงที่สองที่ featuring กับคุณแพรวจะร้องเป็นแนวอะไร
แนวอะไรก็เรื่องของหนูอะค่ะ
ฮะ
ก็ไม่น่าถามเลยนะครับผม
อ่ะ ไปยุ่งกับน้องเขา
เพลงใจร้องแนวของน้องเนี่ยคือเพลงเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆมา
เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น
เฮ้
สีฟ้าก็ผ่านมาเห็นสีฟ้าก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยช้าแงะแงะแงะแงะแงะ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 
ทีมงานทีมงานทีมงาน ทีมงานเอายามาเร็วเอายามาเด็กเป็นลมบ้าหมูเร็ว
เอายามา
เพลงนี้ที่ได้ฟังนั้นฉันไม่ได้แต่งเธอรู้ไหมไม่บังอาจหรอกนะคนดีโว้ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเฝ้ารอกันอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอคนนี้เข้ามาเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในที่มีเจ้าของก็คือเธอ
โอ้โห อีกหนึ่งเพลงจะ featuring กับคุณแพรวเพลงเราเตรียมไว้ให้ เป็นเพลงชาติของคนร็อกเลย
อ่ะ
ไก่ย่างถูกเผา นะครับผม
โอ้ ไก่ย่างถูกเผา
เอ๊ะ
ไก่ย่างถูกเผาเออ
มันจะถูกไม่เสียบมันจะถูกไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆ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 ร้อน
เอ๊ะ
ร้อน ร้อนร้อนร้อน ร้อน ร้อนจริงๆว้าว ร้อน
ปล่อยของร้องอย่างโดนยังเหลืออีกหนึ่งคน
ความสนุกยังไม่จบครับแต่ว่าตอนนี้ฮะ
ค่ะ
ฝากไว้หน่อยครับเพื่อนๆฮะอยากให้ไปกดไลค์ในแฟนเพจ Facebook ของรายการปล่อยของครับสัปดาห์นี้ลุ้นของที่ระลึกจากน้องแพรวด้วยนั่นก็คือ
กระเป๋าค่ะน่ารักน่ารัก
ใครอยากได้ครับมากดไลค์ด่วนๆเลยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาร้องเพลงกันต่อสักครู่เดียว